วันนี้นะครับ วันที่แปดนะครับผมนี่ก็ เอ่อ นำกระถางกระถางธูปนะครับผมแล้วก็ ที่วางดอกไม้นะครับ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อพวกที่แบบเป็นเป็นมีดขออะไรเงี้ยเอาไว้แบบ ถางป่าเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับผม นะครับ ให้ คนแบบได้เดินง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ก็ มี เอฟ ซี ฝากมานะครับผมให้มาเอานำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ด้วยแล้วก็จุดธูปด้วยนะครับซึ่งเงินส่วนที่เหลือนะครับผมก็เอามาซื้อนี่แหละนะครับผมอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มีค้อนมีตะปูด้วยนะครับเผื่อได้ใช้ตอกอะไรสักอย่างนะครับก็เอามาซื้อมาหมดทุกอย่างเลย นะครับแล้วก็ กระถางอย่างที่บอกไปนะครับก็มีที่ร่วมเข้ามาด้วยนะครับผม อันนี้ก็หมดไปพันสี่นะครับชุดนี้นะ นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านสาธุบุญร่วมกันนะครับทุกคนเมื่อวานนี้ก็ดีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบออกไปซื้อโต๊ะแต่ว่าผมก็เอาเงินเนี่ยนะครับผมให้กับคนที่เขาช่วยทำนะครับแต่ก็มีพี่แผงลอตเตอรี่เนี่ยที่เขาไม่ไม่เอาเงิน ไม่เอาเงินสดแต่ว่า ให้ผมซื้อเป็นลอตเตอรี่แทนก็ก็เลยเอาคนละสองใบ นะครับก็สองร้อยนะครับผม อ่าเมื่อวานก็ทั้งหมดแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับทำอ่า ทำแค่ทำโต๊ะเนี่ยนะครับผมสำหรับวางอะนะ เออนี่นะครับผมก็แบ่งเงินบางส่วนที่เป็นรายได้นี่แหละนะผมก็มา ทำให้แบบสถานที่แบบมันดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยให้ให้กับท่านหินงูยักษ์นะครับผม อืมซึ่งแล้วก็มี เอฟ ซี ร่วมเข้ามาด้วยแล้วก็ฝากฝากอ่าไปไหว้ให้ไปขอพรให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออเงินส่วนที่เหลือนะครับผมก็เอามาซื้ออย่างนี้นะครับผมโอเคไป จะได้ชี้แจงให้ชัดเจนนะครับ คนข้างในเยอะไหมครับพี่ คนข้างในเยอะไหมเยอะอยู่เยอะอยู่ ขนาดฝนตกนะครับผมคนก็ยังยังมาเยอะนะครับ โอเคนะครับผมก็เสียงอาจจะไม่ดังนะครับผมอาจจะอาจจะไม่ชัดเพราะว่าผมไม่ได้ต่อไมค์นะครับเพราะว่าฝนตกเนาะ ก็ดูบรรยากาศเป็นหลักแล้วกันนะครับ ก็บอกว่าหนักมากนะครับผม มีดสามดวงนะครับมีดขอที่แบบใช้ถางป่านะครับผม อ่า หนักมากแล้วก็ค้อน ค้อนหนักเหมือนกันครับผม ไอ้กระถางเป็นอลูมิเนียมไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ วันนี้ วันนี้กระแสน้ำจะแรงนิดนึงนะครับผมเพราะว่า น้ำน่าจะตกจากที่อื่นด้วยนะครับฝนน่าจะตกจากที่อื่น โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายต่อ ข้างในนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอข้างในต่อนะครับ มันหนักมากเลยไม่รู้จะแบกยังไงครับตอนนี้ กำลังจะเปลี่ยนท่าแบก โอเค อ่ะ ไปครับผม โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผม ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ อันนี้ค้อนกับตะปูนะครับเผื่อได้ใช้ตอกอะไรนะครับตอกมงตอกไม้อะไรเงี้ยนะครับก็ซื้อมาไว้นะครับผม หนึ่งชุดตะปูตะปูเยอะมีมีหลายแบบแล้วก็มีมีดขอนะครับผม สำหรับเอาไว้ถางที่เป็นพวกเคลียร์ไม้นะครับ ถางได้เฉพาะเคลียร์ไม้ไปตัดไม้ไม่ได้นะครับเพราะมันอันเล็ก นะครับผมอันนี้เพราะมันรก นะครับ อ่ะถาดวางนะครับผมดอกไม้นะครับ ก็เตรียมมาแล้วนะครับทั้งหมดผมก็เตรียมมาทั้งหมดสามถาดนะครับ นี่เลย เดี๋ยวค่อยจัดการ แล้วก็กระถางธูปนะครับผมผมก็เพิ่มมาอีกสาม เพราะว่าอันนั้นมันเล็กนะครับเดี๋ยวเอาไปฝั่งโน้นอันนึง ตรงนี้สองนะครับ เหมือนจะได้เพิ่มด้วยเปล่าผมไม่แน่ใจน่าจะได้ทำเพิ่มตรงนี้เพิ่มเพราะมันเล็กเกิน นะครับ ก็จะได้วางดอกไม้ นะครับต่อไปท่านใดมานะครับผมฝากนะกรุณานะครับผม กรุณากรุณาอ่านป้ายนะครับผมนี่นะ จริงๆนะ คือ เราทำให้เป็นตัวอย่างแล้วเราก็ต้องทำตามนะครับ ยังมีเล็ดลอดมานะครับวันนี้นะนี่ สดๆเลย นี่ครับ โอเคผมก็จะขออนุญาตนะ เป็นตอนเช้าๆเลยไหมเนี่ยใครมาตั้งแต่หกโมงเช้าหรือเปล่าเนี่ย นะครับ นี่ อ่ะขออนุญาตลานะครับผมเพราะว่าธูปธูปธูปดับแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าจะปล่อยไว้นี่ไม่ได้นะเดี๋ยวมีคนต่อมาเอาเห็นคนทำจะทำตามอีกนะครับไม่ได้ขออนุญาตเสสังนะครับผม นะ อันนี้ฝากจริงๆนะครับผมผมก็ว่า คือมองมามันชัดเจนนะว่าเราต้องเราต้องวางจุดธูปตรงนี้ปักตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้นะครับ นะฝากด้วยนะครับผมนะ เฮ้ยบางทีเราก็ ผมว่าผมลำไปหลายคลิปมากเลยนะบอกแล้วบอกอีก <laughs> ไม่อยากจะบ่นนะ แต่มันก็เกินไปนะเออเนี่ยขนาดเนี้ยยังยังมาอย่างเงี้ยเอาไปปักอย่างเงี้ยอีกนะครับสุดยอดมากเลย โอเค น่าจะมีคนเดียว นะครับ อ่ะ ส่วนถังขยะโอ้ย พี่คนนั้นน่าจะเอาออกไปแล้วนะครับผมถุงหนึ่ง วันนี้เราได้เอาถุงมาด้วยไหม เอามาอยู่เนาะโอเค เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนถุง นะครับ เปลี่ยนถุง เอ่อ อ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้เป็นถุงขยะก่อนแล้วกัน น่าจะไม่ได้ใช้ละ เฮ้ยเผื่อได้เผื่อได้ใส่ของ ไม่เอาดีกว่า โอเค ก็อยากให้ทุกคนรักษาความสะอาดด้วยกันนะครับ
อยู่ตรงข้างๆอันนี้ถุงยาง
ก็ไม่บอกเนาะ โอเค เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ทำความสะอาดอย่างดี นะครับ แสดงว่าตอนที่ผมกลับไปแล้วเนี่ยตอนค่ำๆน่าจะมีคนเข้ามาอีกนะครับผมที่มาปักธูปในร่องรอยเพราะว่าเมื่อวานผมจำได้ว่าผมเก็บหมดแล้ว นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เก็บก้นธูปออกก่อน นี่ครับโอเค โอ้โหโอ้ย ลื่น ยังมีมาอีกนะเนี่ยโอ้โห น่าจะเป็นของเช้าเช้านั่นเนี่ย เอาเดินมาสิเดินมา
จักรวาลทุกเรือนร่างทั้งสิบหกช่อง
ถ้าไม่บอกก็ไม่เดินมานะเนี่ย โอเคก็ย้ำอีกรอบนึงนะครับไม่ต้องมาปักที่พื้นแล้วนะครับผม นี่ครับเพราะว่าทำมาให้แล้วนะครับ
ตรงนู้นก็มีนะคะนี่ ข้างต้นไม้ไปนู่นนะ
โอ้โห
ขวดน้ำแดงมีพวงมาลัย
ยังมีเข้าไปอีก ขออนุญาตลานะครับมันจะได้ ไม่เป็น นะครับต้องพูดย้ำๆนะครับผมผมใส่ผมต้องพูดทุกคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าร่องรอยใหม่ๆเมื่อวานพวกผมเก็บหมดแล้ว น่าจะเป็นช่วงเช้าๆ
ที่มาด้วยกองนี้ไม่ไม่ได้มาด้วยกันที่อยู่ในของในไม้เหมือนกัน
ขวดน้ำยังเย็นๆอยู่เลย
เปิดโชคลาภเปิดการเงินอ่าสาธุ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 มานี้มาสาธุขอให้มียิ่งขึ้นไป
วันนี้ฝนตกนะครับผม เดี๋ยวโดนฝนก็สะอาดนะครับ เห็นว่ามีข้างในอีก อยู่ตรงไหนนะครับพี่ พี่ครับตรงไหนนะ อ๋อนี่นะ ไข่เอามาจุดตรงนี้ ไหนล่ะ ตรงไหน หัว ข้างในโน้นลึกๆโอเคไหมเข้าไปเพราะว่ามันลึกมากข้างในนะครับผมก็ประมาณนี้ มีคนจุดคนเดียว ดอกไม้ นะครับ อ่ะก็ อัปเดตให้กับทุกท่านประมาณนี้นะครับผม ก็หวังว่านะครับผมจะไม่เห็นคนมา ปักบนพื้นอีกนะครับ ถ้าผมเห็นผมจะพูดตรงๆเลยนะว่าคุณพี่ไม่อ่านป้ายเหรอครับผมจะพูดแบบนี้เลยนะ เออเพราะว่าทำป้ายทำ เตียงให้แล้วนะครับผม อ่า โอเค ทำโต๊ะให้แล้วเรียบร้อย
พระพุทธเราเวสสุวรรณโ
อืมเห็นไหมผมไม่ลง โอเค
โลภะริโตปิโตปิโต
อันนี้ก็จะ ไปหาที่เก็บไว้นะครับเดี๋ยวเอาไว้ในถุงก่อน นะครับก็จะได้ใช้ยามจำเป็นเดี๋ยวจะเอาให้ทาง พวกพี่ที่อยู่ข้างหน้า ส่วนอันนี้เผื่อเขาได้ใช้ เดี๋ยวก็จะให้เขา ใช้ก่อน วางก่อน เดี๋ยวพี่ที่ฝากมาเดี๋ยวผมไหว้ให้นะครับผม แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับตอนที่ไหว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอาดินนะครับผมมาใส่ นะครับ วันนี้ผมวันนี้ผมจะกลับเร็วนะครับเพราะว่าผมจะต้องไปทำธุระต่อนะครับ